จัดอันดับว่าไข่ต้มกินกับซอสอะไรอร่อยที่สุด อันแรกซอสมะเขือเทศ
มันก็ดูธรรมดานะซอสมะเขือเทศ กินได้
ต่อไปแม็กกี้
คุ้นเคยกันดี ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ อุ้ยหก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 
いただきます。
ดีเยี่ยมไปเลย
ลองชีสดูบ้าง
ผมจะเอาชีสมาห่อไข่แบบนี้เลยนะครับ ใส่ถ้วยเราไปเวฟ ได้แล้ว ดีเลยอร่อย
โยเกิร์ต
อันนี้เป็นโยเกิร์ตแบบไม่มีวุ้นมะพร้าวด้วยนะเนี่ย งั้นคงต้องจุ่มลงไปเลยนะครับวืบ อืม ให้แค่กินได้
น้ำจิ้มแจ่ว
ขอเปลี่ยนจากไข่เป็นคอหมูย่างแทนได้ไหม เอาแค่ไข่ขาวนะ กินได้
มายองเนส
อันนี้เขาเขียนว่าเป็นมายองเนสซอสกระเทียมด้วยนะ อันนี้รู้สึกใจคอไม่ดีเลยอะ
いただきます。
โอ้โห รสชาติมาแล้ว แย่ครับ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเหมือนตอนชีสเลยนะครับ ก็คือจะเอาช็อกโกแลตอันนี้ไปเวฟ ผมจะเอาช็อกโกแลตอันนี้มากินกับไข่ลูกอื่นแทน อันนี้อร่อยเลย อยากให้ผมเอาไปกินคู่กับอะไรก็บอกมานะ